เออ สุปันจะซักถามอาจารย์เพิ่มเติมอะไรอีกนะฮะพี่ทวีด้วยครับเออ
ไม่ เชิญเชิญพี่ทวีก่อนเลยครับผม
<laughs> พี่ทวี วันนี้ พี่ทวีครับพี่ทวีครับ พี่ทวีสงสัยปิดเสียงแงเลย
อ่ะครับผมอ่าได้
พี่ทวี ฮะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
ก่อนเข้ารายการก็ได้คุยกับผู้ชายคนเล็กที่ยังอยู่ที่เยอรมันนะฮะ เป็นเขามีรุ่นพี่เป็นครู อ่าเป็นคนละคนยูเครนมาสอนภาษาอังกฤษในเยอรมันนะฮะ ก็เขาก็โทรมาเล่าเขาสนิทกันมาก
อืม
อ่าเขาก็พยายามคุยกันนะฮะคุยกัน แล้วก็ ครั้งแรกเนี่ยก็บอกว่ารุ่นพี่เขาคนนี้ซึ่งอายุมาสักสามสิบกว่าคนสาวยูเครนคนนี้นะฮะ บอกว่าจะโทรคุยกับทางบ้านทางบ้านบอกไม่น่าจะมีอะไร นะเพราะว่า คือทางตะวันตกค่อนข้างจะตีข่าว เกินจริงนะฮะ
อืม ครับครับ
เมื่อวันก่อน เมื่อวานเมื่อวานถัดมาปรากฏว่าตาแดงในห้องเรียนเรียนไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ตาแดงแล้วก็ผู้ชายก็เข้าไปถามว่าเป็นยังไง
อืม
ก็บอกตอนนี้คน
อืม
เข้าแถวถอนเงินกันเป็นกิโลเลย แล้วก็ไปอยู่ในบังเกอร์อะไรต่าง
อ่าฮะ อืม
ซึ่ง สาวยูเครนคนนี้เขาก็บอกว่า เขาตำหนิ สหรัฐกับนาโต้ค่อนข้างมาก ในกรณีที่เข้าไปเอาทหารของนาโต้เข้าไปชิดชายแดนรัสเซียเนี่ย
อืม ครับ
ถือเป็นการยั่วยุ
เออ
อ่าเพราะว่าเขาบอกว่าอเมริกาอยู่ไกลไม่ได้เดือดร้อนแต่คนยูเครนเนี่ยเดือดร้อน
ครับ
เขาก็โทรคุยกับพ่อแม่เขาตลอดเลยบอกว่า ให้ให้เข้ามาหนีหลบหลบไปเยอรมันอะไรต่างๆพ่อแม่บอกว่า
อืม อืม
แก่เกินไปละไม่คือคือคงจะตายอยู่ที่นั่นแหละอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม อืมอืม
เอ่อแล้ววันนี้นะ คือในห้องเรียนเนี่ยมันมีคนรัสเซียอยู่คนหนึ่ง
อืม
ซึ่งปรากฏว่าถกเถียงกันนะเมื่อก่อนมีอะไรก็ยูเครนกันรัสเซียก็จะเถียงมาตลอด
อ๋อมีทั้งรัสเซียอยู่ทั้งยูเครน ครับ
นะฮะก็จะไม่ค่อยลงกันเท่าไหร่แต่วันนี้คน
เออ
อ่ารัสเซียเข้าไปกอดคนยูเครน
โอ้ครับ
อ่าแล้วก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของปูตินเหมือนกัน
อืม
ที่ไปทำกับบ้านพี่เมืองน้องอย่างนั้น
อืมอืม
อันนี้คือคืออยากจะเล่าคือเป็นเรื่องของความรู้สึก ของคนมนุษย์ธรรมดานะ
อืม อืมอืมอืม
สองคนที่เป็นคนรัสเซียคนยูเครนก็สรุปแล้วคือว่า คนยูเครนเองก็ไม่เห็นด้วยกับการพฤติกรรมของอเมริกากับนาโต้ที่ไปยั่วยุ
อืม
นะเพราะว่าคนที่ยั่วยุไม่ได้เดือดร้อนแต่คนที่เดือดร้อนคือคน
ครับ
ที่ยูเครน
คนเจ้าบ้านใช่
นะเขาเองเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับปูตินที่ไปทำอย่างนั้นค่อนข้างทำอย่างนั้น
อืมอืม
คนรัสเซียเองบอกเขาก็ไม่เห็นด้วยอันนี้คือภาพของของประชาชน
อืม
ล่าสุดเขาก็เล่าให้ลูกชายฟังบอกว่าตอนนี้ประธานาธิบดียูเครนก็สั่งแล้วคนอายุสิบแปดถึงหกสิบห้าห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
อืม เอ้าเอาไว้จับปืนสู้เหรอ
เอาไว้กับ
สิบแปดถึงห้าสิบห้าเรียกระดม
อ่า
เออ
ทหารกองเกิน
อ่าสิบแปดถึง
เออ
กองหนุนกองหนุน
หกสิบห้านะเดินทางออก
ครับ
คือคือคือตอนนี้เนี่ยนะฮะ ก็ มันก็โอลหม่านพอสมควรนะเนี่ยนี่ผมอยากจะเล่าบรรยากาศเพราะว่า
อืม ครับ
ก็อาจจะข่าวในเมืองไทยนะมันค่อนข้างจะ
เออ
ไปอีกด้านหนึ่ง
ครับ
ไม่ไม่กล้าที่จะเอา
อืม
ข่าวที่บ้านเราที่เขียนกันมาวิเคราะห์ว่าใครถูกใครผิด
อืม
ใช่
แต่ผมมีที่ผมแต่ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง
อะฮะ
นะมีอยู่สองประเด็นที่ผมอยากจะคิดว่า รัสเซียเนี่ย จะจะกล้าทำสงครามไหมเพราะว่าวันแรกที่บุกยูเครนเนี่ยตลาดหุ้นในรัสเซียเองก็ตกไปถึง
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะผมคิดว่าพลังทุนอะไรเนี่ยนะมันคือคือมันก็น่าจะมี power อยู่พอสมควร
อืม
ในการที่ให้
อือ
ทางผู้นำได้คิดว่าเฮ้ย ถ้าเอาเศรษฐกิจไปเสี่ยงกับผู้ทหารนะ
อืม
นี่อันหนึ่งอีกอันหนึ่งผมมีความรู้สึกคือว่าถ้ากรณีรัสเซียบุกยูเครนได้เนี่ย
ครับ อืม
แล้วจะจะเป็นโมเดลให้กับจีนเอาเยี่ยงอย่างในการบุกไต้หวันไหม
อือฮึ
ได้
ถ้าเกิดยึดมาเนี่ยนะเป็นโมเดลไต้หวันหรือทิเบตไหมซึ่งถ้าถึงตอนนั้นผมคิดว่า
อืม ครับ อืม
โอ้ โลกโอลหม่านแน่แล้วก็โอกาสจะเกิดสงครามโลกมันอาจจะมีอันนี้คิดเอาเองแต่คิดว่าเออถ้าหากว่ารัสเซียเพียงแต่ว่าเอาละผู้นำกับผู้นำตบหัวกันแล้วก็ไล่ออกประเทศไปแล้วก็ปล่อยให้มีการ
อื ม ครับ อืม
จัดการกันเองหรืออะไรต่างๆโดยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรต่างๆไหนๆเขาก็เป็นประเทศแล้วเนี่ยนะ
อืม อืม อือฮึ
ต้องยอมรับว่ารัฐเดียวนี้อาจจะโปรทางอเมริกานาโต้คนเก่าอาจจะโปรรัสเซียมันก็เหมือนบ้านเราที่
อืม อือฮึ
เหลืองแดงอ่ะนะฮะ
อืม
เสื้อเหลืองก็ ด่าอเมริกาน่าดูเลยอะไรไปโปรจีน
อืม
นะฮะ
ครับ
ซึ่งทั้งที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรต่าง
อือฮึ
ผมว่าของเขาก็คงจะเหมือนกันอยู่ที่ว่ารักใครชอบใครอะไรต่างแต่สิ่งที่ห่วงคือว่าไอ้โมเดลเนี้ยมันจะ
อือฮึ ครับ
ถ้าจีนเอาไปใช้กับไต้หวัน เอาไปใช้กับทิเบต
อืม อือฮึ
มันจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือคือสิ่งที่น่าห่วงครับ
ครับ อาจารย์ลอง ลองถอดภาพนี้ออกมาหน่อยครับอาจารย์ วิเคราะห์หน่อยครับ เป็นยังไงครับ?
คือ คือในกรณีของของอ่าไต้หวันเนี่ยนะ เป็นไปได้
อืม
ที่จีนจะทำอย่างนั้นเพราะว่าไต้หวันนั้นเป็นศูนย์รวมชิปของโลก
อือฮึ ครับ
อ่าอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยคือ
อือ อืม
มันเป็นเรื่องมันเป็นคือหมายถึงว่าในในยุคที่สหรัฐอเมริกานั้น ไม่ได้มีอำนาจทางด้านการทหารทางด้านเศรษฐกิจเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ อะฮะ
มัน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 เกิดขึ้นได้หมดอ่ะ
ครับ
เพราะว่า มีใครจะไปนึกว่าวันพุธวันพฤหัสมีการยิงกันมีการวาง
อืม ๆ
ไล่ถล่มกัน คือในรอบสามสิบปีมันไม่เคยมีมาก่อน
ครับ อืม
คือเราไม่เราไม่เห็นในในยุโรปเป็นอย่างนั้นนะทุกคนตกใจกันหมดใช่ไหม
ครับ อะฮะ
ดังนั้นเนี่ย ไอ้โมเดลดังกล่าวผมคิดว่ามันเป็นไปได้ที่เขาจะไปแต่ว่าการการไปยึดนั่นนะมันมันมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
อืม
อ่า หมายถึงว่าไงหมายหมายถึงว่า ไปคุกคามทางด้านความมั่นคงของประเทศเนี่ยมันมันมีจริงหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าของ
ครับ
ของรัสเซียมันมันแค่ว่ามัน มันรอมาถึงแปดปี
อืม ครับ
คือมันสุกงอมอ่ะคือมันคือมันสุกงอมที่ผมบอกในแง่ของ
อ่าฮะ
อ่าทางด้านกฎหมายทางด้านอะไรต่างๆแต่ว่าของของของไต้หวันนั้นมัน
อืม
ของไต้หวันนั้นมันมันยังไม่ใช่
อ่า
ครับ
ครับ
เป็นเป็นลักษณะดังกล่าวแต่ว่า จีนเนี่ยก็ก็มีก็มีความเป็นไปได้ที่ที่จะไปยึดไต้หวันดังกล่าว
ครับ